ทุกคนเมื่อกี้มันค้างอ่ะ กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เมื่อกี้แอปค้าง เมื่อกี้แอปค้างค่ะ กดอะไรไม่ได้เลย กดปิดก็ไม่ได้ โอ้เมื่อกี้แอปค้างอ่ะทุกคน อย่าเพิ่งหน้ามวยจริง กดอะไรย้อนได้ไหมได้ เมื่อกี้แอปค้างอ่ะ ไม่คือกดปิดกดอะไรไม่ได้เลย คือหนูอะเพิ่งโหลดแอปกลับมาด้วยเพราะทุกคนหนูเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเพิ่งโหลดแอปกลับมาแล้วเหมือนแบบ ไม่แน่ใจมันอาจจะ ยังไม่เข้ากับเครื่องหรือเปล่า เราตีแอปให้ ขอบคุณนะ จริง แอปดีๆครั้งได้ไง อาจจะผิดที่โทรศัพท์เราเองแหละ ขอโทษ ตีแอปเลยตีให้หน่อยทุกคนมันค้างอะ ตอนจะกดเปิดไลฟ์ก็ค้าง ตอนยังไม่ทันกดอะก็แบบโอ้ ชอบดอกไม้ลายสีขาว น่าจะลิลลี่นะที่เราคุยกันไปดูมาน่าจะใช่ถูกแล้วแบบแต่ว่าจำชื่อแต่จำหน้ามันไม่ได้ ลูกหัวนะขอบคุณค่ะ ค้างที่ไหนเชียงใหม่มั้งทุกคนไม่แน่ใจ เชียงใหม่แบบอากาศดี พูดไปเรื่อย เออทุกคนวันนี้หนูเซ็งแต่ไม่รู้จะพูดได้ไหม เซ็งแบบเรื่อง ข่าวสารบ้านเมือง แบบ เก็ตปะ คนก็คงจะรู้ เชียงใหม่ฝนตกไหมตกค่ะ ไม่แน่ใจตอนนี้มันจะตกกันแล้วมั้ง มันหยุดตกแล้วคิดออกมาจริงแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย มันแบบ จริงทุกคนเข้าใจใช่ปะ แบบ ท้อเลยกับการเป็นวัยรุ่น ใน ปะ นี้ <laughs> พูดไม่ได้หรอก คือรู้กัน เซ็งเหมือนกันหงุดหงิดมากทุกคนเซ็งแต่ต้องมาไปอดทนรอ จริง ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอขอมากไปไหม ถ้าดีใจอะไรล่ะถ้าดีใจอะไร ฮะ ฉันยังจะต้องรอเธออีกนานไหม รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ เหนื่อยเครียดฉันเลยแบบนอนทั้งวันเลยเครียดฉันนอนจริงนอนเหมือนกัน เดี๋ยวจะใกล้ไปแล้วทุกคนรู้สึกตัวแบบเหม็นมาก สู้ๆนะทุกคนก็สู้ๆนะ วิธีการละลายที่ดีที่สุดคือการ ด่าออกไปค่ะพูดไปเลย มันจะ คือมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรแต่มันช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้น <laughs> พรุ่งนี้มาใหม่กลางเดือนไม่ครบชั่วโมงเลยว้ายดูด้วยเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> หรือว่าเอานี้ให้จบเลย อย่าเลย พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เราเรียนมีใครคุณจะขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ สู้ครับขอให้ฝีเท้า เก่งสู้คนอื่น ใช่ใช่ ไม่ว่างตามข่าว งานยุ่ง ลองตามดูนะคะค่อนข้างที่จะ เลยพี่หลอเธอแบบมากที่สุดครับค่ะพรุ่งนี้แบ่งเวลาไปพักผ่อนนะแกได้เลย พักผ่อนนะส่งกำลังใจให้เสมอขอบคุณค่ะ พักผ่อนเหมือนกันนะคะ ทำงานหนักใช่ไหม คุณแม่ เดี๋ยวจะไปละ เนาะไปดีกว่า ลืมถ่ายโพลารอยด์รอบหน้าก็ได้ไม่เป็นไร สู้ๆช่วงนี้หน่อยๆจะรอดูต้องดีมากแน่ๆขอบคุณค่ะ เต็มตัวเต็มใจรอแกแบบจดจ่อนะได้เลย เมื่อได้กินอะไรดีครับ สุกี้ บ๊ายบาย ขอให้ได้อย่างราบรื่นนะขอบคุณค่ะพักผ่อนเยอะๆผลกันนะทุกคน บ๊ายบาย